รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการล่องใต้พาทุกท่านมาที่ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาค่ะและตอนนี้ยินดีก็ยืนอยู่ที่เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอนค่ะสถานที่แห่งนี้เชื่อแน่ว่าหลายคนคงจะได้มีโอกาสมาสัมผัสแล้วก็ประทับใจ กับความสบายของบรรยากาศและก็หลากหลายกิจกรรมที่ให้บริการในวันพักผ่อนหรือวันท่องเที่ยวของทุกท่านนะคะพี่น้องค่ะแกรนด์แคนยอนมีเทมาเทไปพันพลือแต่เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะแต่ว่านอกเหนือจากสถานที่แห่งนี้แล้วเชื่อแน่ว่าหลายคนคงจะรู้จักของดีในตำบลเกาะใหญ่อีกหลายสิ่งค่ะอาจจะรู้จักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เทวัดแหลมบ่อทอนะคะหลายคนบอกว่าถ้ามาเกาะใหญ่จะต้องได้กินกุ้งหวานเทเกาะใหญ่ค่ะหลากหลายสิ่งสำคัญและก็ของดีในพื้นที่ของตำบลเกาะใหญ่เราจะนำเสนอตลอดรายการล่องใต้วันนี้ติดตามกันค่ะ พี่น้องค่ะตำบลเกาะใหญ่มี9หมู่บ้านถนนรอบเกาะยาว22กิโลเมตรค่ะประชากรว่า 6,000 คนสภาพพื้นที่เป็นแหลมมีภูเขายืนติดกับทะเลสาบสงขลาพื้นที่เป็นเขาแต่มีบางพื้นที่ที่เป็นที่ราบมีทุ่งนาสลับกับบ้านเรือนที่นี้สมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติทางอาหารสิ่งแวดล้อมและศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ครอบรดด้วยวิถีชีวิตขึ้นควนลงเล่ยิ่งตอนนี้เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอนได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ
ที่ได้มาที่นี่ก็ผมได้รู้ข่าวมาจากในส่วนของโซเชียลมีเดียอะไรก็ทีมงานที่เคยมาณจุดนี้กับผมก็ณวันนี้นะเป็นวันหยุดงานของผมผมก็เลยรู้สึกว่าเขาจะมาได้รู้สักที่ว่าตรงนี้ลักษณะเป็นบันปือที่เขาได้ลงโซเชียลกันถึงจะมาในวันนี้กันผมมีความรู้สึกประทับใจว่าพื้นที่ตรงนี้นะ จากการพัฒนาในช่วงนี้ จากพื้นที่แล้วอันที่จริงมันเป็นแค่ บ่อลูกรังธรรมดาที่นี่ครับการมองถึงวิสัยทัศน์ของคนที่จะทำตรงนี้แสดงว่าถือว่าเขาก็ มีวิสัยทัศน์ที่ดีมากเพราะพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างไม่ใช่มีอะไรมากมายนะเป็นแค่ พื้นที่บ่อลูกรังธรรมดาแต่ว่าเขามีความสามารถที่จะเห็นวิสัยทัศน์ว่าตรงนี้สามารถนำมาเป็นที่ท่องเที่ยวให้ประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นประชาชนใกล้เคียงไม่ว่าจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลก็เห็นตรงนี้แล้วก็มีความสวยงามมากนะตรงนี้ก็ในส่วนผมวันนี้ก็มีความประทับใจเช่นกันก็ วันนี้เป็นวันหยุดงานของผมและถึงก่อนหน้านี้คือทางเราก็เขาก็มีการปิดประเทศอยู่ไม่ได้มาเที่ยวนะถึงปัจจุบันนี้ก็คือทางรัฐบาลก็เปิดให้ท่องเที่ยวได้นะแต่ว่าอยู่ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไร distancing คือเที่ยวแบบมีการ ป้องกันนะถึงตอนนี้ผมเนี่ยวันนี้นั้นเนี่ยผมมีความประทับใจมากถึงนัดกับทีมงานกับเพื่อนมาประมาณ 2-3 คน ครั้งนี้ก็คือทางมาก็คือลงกันมั้งนะผมไม่เคยมา <laughs> แต่ว่าก็โอเคสุดท้ายก็มาถึงแล้วตรงนี้มาเจอตรงนี้ก็ประทับใจมากเลยนะ ประทับใจสิ่งที่เห็นณตรงนั้นนะถึงถ้ามองถึงตรงนี้ ตอนนี้ธรรมชาติก็ค่อนข้างจะสวยงามนะตรงนี้นะ
ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะบ่อลูกรังเนี่ยค่ะก็ได้ขุดดินไปถมอะค่ะ ประมาณ20กว่าปีที่แล้ว พื้นที่ก็อยู่ประมาณ30ไร่อะค่ะก็จะอยู่ที่หมู่7ตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินธุ์จังหวัดสงขลาค่ะ แล้วก็แรกเริ่มก็ท่านเจ้าอาวาสได้พูดคุยกับเจ้าของอะค่ะ ว่าได้ให้ทำความสะอาดสิ่งที่รกร้างอยู่ที่แกรนด์แคนยอนนะคะให้เป็นจุดเช็คอินของอำเภอ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับอำเภอของเราค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการพัฒนาก็คือมีเรือที่พงแค่กิจกรรมเดียว แล้วก็คนเขาได้มา หรือว่าทำกิจกรรมเรือที่พงเนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะกิน แล้วก็แกก็เลยคิดว่า สร้างร้านกาแฟขึ้นมาหนึ่งร้าน แล้วก็คนก็ได้เช็คอินผ่านโลกออนไลน์โลกโซเชียล คนก็ได้เข้ามาเยอะแยะ แล้วก็ได้พัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ได้มีสวนน้ำด้านล่างแล้วก็โฮมสเตย์ค่ะ แล้วก็ร้านกาแฟ เป็นจุดเช็คอินหลายๆจุดอะค่ะ ผลการตอบรับการมาเที่ยวของประชากรนะคะ ก็จะอยู่ประมาณอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ 1,000 คนอะค่ะ ที่เข้ามาเช็คอิน มาเป็นครอบครัวผ่อนคลาย ถ่ายรูปกับบรรยากาศอะค่ะ ก็ฝากถึงคนที่จะมาเที่ยวแกรนด์แคนยอนเกาะใหญ่นะคะ ก็มาได้ง่ายๆจาก GPS เลยค่ะ หรือไม่ก็เข้าไปดูในเพจเกาะใหญ่แกรนด์แคนยอนได้เลยค่ะ
พี่น้องค่ะ คุณโยธินทองเหนือแข็ง เป็นทางเจ้าของ และผู้บริหารเกาะใหญ่แกรนด์แคนยอนท่านมีความตั้งใจที่จะพัฒนาเทนีให้เป็นแลนด์มาร์คของอำเภอกระแสสิน ถ้ามากระแสสินแล้วมาไม่ถึงที่เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอนก็เหมือนกับว่าอย่างมาไม่ถึงกระแสสินนั่นแหละค่ะ เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอนกลายเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยเชื่อมโยงไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ เช่น การชมวิวทิวทัศน์รอบๆเกาะที่มีต้นทุนทางธรรมชาติที่สวยงาม ได้กินอาหารทะเลสดๆ รวมทั้งการเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนที่หลากหลายที่นี่ค่ะ นี่คือกุ้งก้ามกรามที่ชาวประมงในพื้นที่จับมา พอรู้ว่ากุ้งอยู่ในระยะวางไข่ก็พร้อมใจกันนำไปฝากไว้กับธนาคารสัตว์น้ำให้ได้ดูแล จนกลายเป็นตัวอ่อนสักระยะ จึงทำการปล่อยลงทะเลสาบค่ะ เป็นอีกวิธีที่ทำให้เกิดความสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเล บางวันชาวประมงจับกุ้งได้ตั้ง4 ถึง 5 กิโลเลยทีเดียวค่ะ สนนราคาในท้องตลาด โยเทกิโลกรัมละ4 ถึง 500 บาทค่ะ สร้างรายได้ในพื้นที่ไม่น้อยเลย นายวีระพัฒนากุล เป็นทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 และเป็นประธานกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล และนายประจวบสุขทอง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะใหญ่เล่าให้ทีมงานฟังว่า บริเวณนี้มีคนทำมาหากินโดยการออกเล่ว่า60ครัวเรือนค่ะสำหรับนักท่องเที่ยว ถ้าจะประสงค์อีไปสัมผัสกับการนั่งเรือ ชมธรรมชาติในทะเลสาบ ก็สามารถจะประสานงานกันได้ก่อน ในที่นี้ยังมีโอกาสได้กินอาหารทะเลสดๆหลากหลายเมนูเลยค่ะ
ก็ไปดักไทรนางไปดักไทรไปตีสองหลังลำก็ไปตีสามหลังลำก็ไปตีสี่ตีสี่หลังลำก็ตีเก้าหลังลำก็ตี10ลูกเรือต่างปีนั้นมัน10 ลำ10 ลำมันมาใกล้ป่าซอย บางที่กุ้งมากันวัน250 โล ที่ได้มาก ซึ่งช่วงลมขึ้นหลังวันก็ได้30 โล50 โลไม่มีกุ้ง ได้ไหมโกนเหล็กอายุ25 ปีนะได้เคว้นนะ ซึ่งอันนี้ได้กุ้งมันตกหมากมากันดักได้50ด้วยได้คน50 โลคน100 โล ซึ่งไม่ดีทำพือแล้ว ก็เอามาล้าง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 เอาเก็ดน้ำกับต้มตังนวด ตรงเมกากรุงตีบ ใส่ไม่ไรใส่ซุ้งนะใส่เป็นเกง ใส่เป็นเกงเกง30 โล50 โล ลงไงก็ไปขายกรุงเทพ ไปเรื่องขายก็ว่าเอ๊ะ ไป กามมันแตกเงือกว่าเนี่ยทำพือปลาต้อยไอ้แม่กามโอ้แต่ทำไม เละไหมเอามากีบ เอามากีบนวด พอกีบนวดได้ตึงทำเป็นตุ้ง10 โล10 โลลงเมกากรุงเทพ อันนี้เด็กอายุ25 ปีแต่ตึง30 ปี ทำอยู่ตามมาตึกบัดนี้72 ปี
พี่น้องค่ะ กุ้งหวานทำจากกุ้งตัวเล็กๆเรียกกันว่ากุ้งนาโดยจะนำกุ้งมาแปรรูปจนได้เป็นกุ้งที่มีสีแดงน่ากิน นอกจากจะเป็นการถนอมอาหารที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้อย่างดีอีกด้วยค่ะ
เอามาซึ่งจางก็ตัดรั้วค่ะจางก็ตัดรั้วซึ่งจางลาง จางลางไอ้จางต้ม อันนี้ว่าได้แต่ในพื้นที่ซึ่งอันนี้บัวตีมาทำงานด้วยกันไงบัวทำงานก็ได้ปล่อยใจกับในนี้ในกากิบกุ้งนี้ แม้ก็นานทีนี้ แต่กุ้งได้ปลาร้อยได้เขาก็ได้กิบได้ทำงานได้ ตัวอื่นนะไม่ค่ะ ได้แต่หมูจ้ำกับหมูเสียที่ไปจาง สองแห่ง เอามาต้ม ล้างหลาห้าน้ำ พอล้างน้ำเสร็จแล้วตึงกันนี่ส่งใส่จ่า ตึงกันตีขึ้นกล้วย กลาง10 โล 10 โลน้ำตาล7 โลค่ะ ตึงเกลือกันบ่อยใช้มันกล้วยกระปัด เต่าเกี้ยวเต่าแห้ง ปล่อยแห้งกันโหลดตักมามันกรอบดีดี ต้องว่าพอปรุงตึงได้ตักมันไม่กรอบเก็บไม่ได้นาน ตึงอันนี้เก็บได้ที่มาวัน ว่าคนต่อไปว่าช่วยอุดหนุนเรื่องกุ้งหวานของป้าต้อยกันนะคะลูกหลานได้ตั้มอยู่เจมน้องแก้มปูอันที่เล่นไล่การต่างไล่น้องแก้มปู
นี่นะคะคือกุ้งสดๆนะคะที่เราจะเอามาต้มนะคะ กุ้งว่านนี้นะคะ ได้มาจากทะเลสาบสงขลาค่ะ นี่คือขั้นตอนแรกค่ะ ที่เราจะเอาไปต้มนะคะ ต้องตัดหนวดค่ะ ขั้นตอนที่สองต้องเอาไปล้างค่ะ ขั้นตอนที่สามเอาไปต้มค่ะ ขั้นตอนที่สี่เราก็เอาไปตากพัดลมเพื่อให้น้องอุ่นนะคะ เราจะไม่ใส่ถุงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถุงจะเหลวนะคะ นี่ค่ะเป็นกุ้งหวานสดๆใหม่ๆเลยนะคะ จากทะเลสาบสงขลาเกาะใหญ่นะคะน้องแชมพูเรียนอยู่ชั้นป.5 ค่ะ ตอนนี้เรียนออนไลน์เวลาว่างก็จะมาคีบกุ้งจากทางบ้านค่ะข้อเมื่อก่อนนะคะที่เขาได้คีบกุ้งเพราะว่ากุ้งนี่นะคะ เวลาต้มเราก็จะเก็บได้นานอยู่นอกตู้เย็นนะคะ อยู่ได้7-10 วันค่ะ อยู่ในตู้เย็นอยู่ได้1-2 เดือนเลยค่ะ กุ้งหวานนะคะ เป็นกุ้งหวานสดๆใหม่ๆรสชาติจะหอมกรอบมันอร่อยหวานค่ะ กุ้งหวานใบน้องแชมพูนะคะขายอยู่ในเฟซนะคะ ใครสนใจได้นะคะน้องแชมพูไลฟ์สดทุกวันเย็นค่ะ
กุ้งหวานใหญ่ กล่องละ 500 กรัมจำนวน 2 กล่อง ราคา 299 บาท ส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทาง ไม่บวกเพิ่ม สนใจสั่งได้เลยนะคะ กุ้งหวานไซส์ใหญ่ เต็มปาก เต็มคำ จริงๆ จ้า
นี่เป็นความน่ารักของน้องแชมพูเจ้าของเพจกุ้งหวานบายน้องแชมพูที่มีคนติดตามเกือบ 30,000 แล้วค่ะ น้องแชมพูช่วยครอบครัวขายกุ้งหวานผ่านทางสื่อโซเชียล จนกุ้งหวานเกาะใหญ่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป โอกาสดีๆน้องแชมพูกับผ้าลงเล่และกิจกรรมการดักและเก็บกุ้งในเล่ด้วยสำหรับกุ้งหวานสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหวานยำมะม่วง แกงคั่วกะทิกุ้งหวานใบชะพลู ข้าวคลุกกะปิ ทอดแป้งกรอบ หรือจะรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ร้อยอย่าบอกใครค่ะ จึงทำให้ปัจจุบัน กุ้งหวานเกาะใหญ่กลายเป็นผลิตภัณฑ์จากวิถีชีวิตของชาวบ้าน สามารถสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนเป็นอย่างดีค่ะ พี่น้องค่ะมาเกาะใหญ่ถ้าไม่ได้มาที่วัดแหลมบ่อทอเพื่อรับพรและนำศักดิ์สิทธิ์กันแล่เหมือนกับอย่างมาไม่ถึงเกาะใหญ่เหมือนกันค่ะ วันนี้ทีมงานยังได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติและของดีที่ตำบลเกาะใหญ่ ไปฟังรายละเอียดจากกำนันสุเทพศรีไส กำนันตำบลเกาะใหญ่เล่าให้ฟังค่ะ
ก็ของเกาะใหญ่เราก็มี เช่นว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แหลมบ่อทอนี่ก็หมายถึงว่าสมัยแต่ก่อนพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่5หลวงพ่อปิยามหาราชท่านมาประพาสเมืองใต้ มาพักที่เกาะที่เกาะห้าตรงนี้ครับ มาพักที่เกาะที่เกาะห้า แล้วก็กลางคืนมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัว ก็เลยควันว่าให้เปลวน้ำที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาดื่มมากินมาใช้ ก็เลยทหารกติกันเชียงเข้ามาที่บริเวณนี้ครับมาเอาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ทานได้ไปดื่มได้ไปใช้ได้ไปกิน ก็อาการนั้นหายปกติ เพราะว่ามันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์สมัย เมื่อนานแล้ว ครับอันนี้ครับ บริบทของการทำมาหากินของชาวตำบลเกาะใหญ่ ก็ อาชีพหลักก็คือทำสวน มีสวนยางสวนสตอสวนผลไม้ขนุน หลายอย่าง สินค้าจำพวก ผลไม้ของตำบลเกาะใหญ่ อาชีพรองก็คือประมง อาชีพรองก็คือประมงกะชาวบ้านลงหาปลากันในทะเล เพราะว่าฤดูนี้มันมีปลาดุกทะเลปลานิล แล้วก็กุ้ง กุ้งกามกลามกุ้งหน้ากุ้งกุลาดำแต่ว่าเขาลอยลงมาในทะเล ก็เป็นสินค้าที่มากสามารถที่ว่าเลี้ยงดู พี่น้องชาวตำบลเกาะใหญ่ได้ พี่น้อง อยากจะมาเที่ยวเกาะใหญ่เกาะใหญ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว มาที่เกาะใหญ่นี่จะได้ บรรยากาศดี นะครับเพราะว่า อนาคตสะพานระหว่าง จังหวัดปัตตานีบ้านจองถนนกามาเขาจัดสร้างแล้วในปี6เนี่ยครับ สร้างมาเกาะใหญ่เรา7 กิโลเมตร ทำให้ มีผลดีกับพี่น้องชาวเกาะใหญ่ตั้งแต่ขนสินค้าไปขายตั้งแต่ ประหยัดน้ำมันประหยัดเวลา เป็นที่ท่องเที่ยว พี่น้องต่างจังหวัดได้มาเที่ยวกันที่เกาะใหญ่ อยากจะชวนพี่น้องมาเที่ยวเกาะใหญ่ครับ
พี่น้องค่ะ จะเห็นได้ว่าเกาะใหญ่เต็มไปด้วยของดีที่ยิ่งใหญ่ตามชื่อเกาะจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาส อย่าลืมมาท่องเที่ยวที่นี่ตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านในการติดตามรับชม รายการล่องใต้วันนี้ คอยรับมาพบกันในตอนใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ